สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมมานำเสนอวิธีการฉาบปูน venetian plaster นะครับ ชนิดที่เป็น synthetic นี้เป็นการฉาบรอบแรกก่อนนะครับ โอเค หลังจากเราฉาบรอบแรกแล้วเนี่ยเราทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วเราขึ้นฉาบรอบที่2นะครับ นี่จะเป็นการฉาบรอบที่2นะครับ หลังจากที่เราปล่อยผนังให้แห้งอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะฮะเราก็มาปรับผิวให้เรียบนะฮะด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 นะครับ จากนั้นเรามาปรับผิวให้เรียบมันนะครับวัตถุประสงค์คือเพื่อว่าเวลาเราสร้างลายลวดลายด้วยสีนะฮะเราจะได้มีเวลานะฮะในการทำความสะอาดกรณีมีข้อผิดพลาดนะฮะในการทาหรือวาดลวดลายนะฮะบนผนัง ในขั้นต้นนะครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับโอเคกระดาษทรายใหม่เนี่ยผมจะปรับ speed ไปประมาณเบอร์ 2 ถึงเบอร์ 3หลังจากใช้ไปสักพักกระดาษทรายมันสึกนะฮะหรือว่าเราจะดูได้จากที่ผนังเราขัดนะฝุ่นยังไม่ค่อยมีแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนจาก speed 2 3 เป็น speed ประมาณเบอร์ 5 ถึงเบอร์ 6 นะครับเพื่อทำการปัดเงานะครับ เช็ดด้วยฟองน้ำนะฮะแล้วตามด้วยผ้าแห้งทันทีนะครับ ผิวที่ได้ก็จะมันแล้วก็ลื่นนะครับโอเคไม่มีฝุ่นครับ โอเคเรามาลงลายเส้นหินอ่อนกันนะครับ สีที่ผมใช้ก็คือเป็นสีเทาเข้มสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเป็นมีพู่กันนะฮะแล้วก็ฟองน้ำนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมถังน้ำนะครับ ไว้สำหรับล้างฟองน้ำแล้วก็พู่กันนะครับ โอเคกรณีที่เราลงสีไปเนี่ยแล้วไม่ผิดพลาดเนี่ยให้รีบให้ใช้ฟองน้ำนะเช็ดออกทันทีนะครับโอเค สำหรับลวดลายในการทำเนี่ยขึ้นอยู่กับจินตนาการความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะของผู้ใช้นะฮะผู้วาดรูปนะฮะหรือสามารถหาแบบได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากที่เราวาดรูปวาดลวดลายปล่อยทิ้งไว้แห้งนะครับ เราก็มาฉาบบาง ด้วยปูน venetian plaster สีขาวนะครับ ฉาบบางรอบสุดท้ายนะครับ โอเคนะฮะทิ้งไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะฮะปรับด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายนะให้เรียบนะครับ เบอร์ 320 ครับ จากนั้นเรามาขัดผิวให้มันด้วยกระดาษทรายเบอร์ 600 และ 1000 ครับ เช็ดฝุ่นออกด้วยฟองน้ำชื้นๆนะฮะแล้วก็ขัดตามด้วยขัดมันด้วยเกียงนะเกียงจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ลงแว็กซ์นะครับ แล้วก็ปัดเงาด้วยเครื่องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ